นี่คำต่อไปตามลำดับของปทานุกรมธรรมดาสามัญ ธรรมาเรียงลำดับอย่างนี้ คือคำว่า กะทลี กอไก่ทอทหารลอสระอีลอลิงสระอีแปลว่ากล้วย คำว่ากล้วยก็คือต้นกล้วยลูกกล้วยที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะ มีความหมายในทางธรรมะ เป็นสองอย่างอยู่ อย่างที่หนึ่ง ฉันเอามาเป็นอุทาหรณ์สำหรับว่า อย่าทำอะไรเพื่อฆ่าตัวเองเหมือนกับต้นกล้วย นี่เขาพูดเพื่อประโยชน์แก่ศีลและธรรมเขาพูดอย่างนี้ เดี๋ยวจะไปเข้าใจว่าไม่ปลูกกล้วยไม่ต้องกินกล้วยกัน อย่าทำอะไรเพื่อฆ่าตัวเองเหมือนต้นกล้วยก็คือว่า ต้นกล้วยพอมีลูกก็ถูกตัดต้น หรือว่าต้นไผ่คำมันเนื่องกันไปถึงต้นไผ่ เพราะต้นไผ่ออกลูกไอ้ต้นไผ่นั้นก็ตาย หรือว่า แม่ม้าอัสดร พอออกลูกม้าอัสดรมาแม่ม้าต้องตาย คือนางลาตัวเมียที่ผสมกับม้าแล้วออกลูกมาได้แล้วก็จะถือเป็นม้าอัสดร เขามักจะผ่าท้องนางลานี่ก่อนที่คลอดเพราะกลัวลูกม้ามันจะตาย ต้องยอมให้แม่ลาตายเพื่อเอาลูกม้าไว้นี่ก็เรียกว่าม้าอัสดรนี่เกิดมาเพื่อฆ่าแม่ม้าอัสดร แล้วลูกที่เกิดมาแล้วทำให้ต้องฆ่าพ่อฆ่าแม่ต้นกล้วยมีลักษณะอย่างนี้ ออกลูกเพื่อฆ่าตัวเอง มันก็เหมือนกับความโลภคือกิเลสทั้งหลายไม่ออกมาก็แล้วกันถ้าออกมาแล้วเป็นฆ่าเจ้าของ จะเป็นความโลภความโกรธความหลงหรืออะไรก็ ก็ตามถ้าชื่อว่ากิเลสแล้วก็ออกมาเพื่อจะฆ่าบุคคลนั้น บางทีก็เปรียบด้วยสนิมเหล็กมันก็ฆ่าเหล็ก สนิมเหล็กเกิดที่เหล็กดุ้นไหนชิ้นไหนมันก็ฆ่าเหล็กดุ้นนั้นชิ้นนั้น นี่คำว่ากล้วยให้รู้จักกันมาแต่โบราณกล่าวไว้เป็นสุภาษิตว่าออกลูกมาเพื่อฆ่าตัวเอง เมื่อดูไอ้กล้วยนี่เป็นอุทาหรณ์และพยาทำอะไรชนิดที่เป็นการฆ่าตัวเอง ที่นัยยะที่สองเกี่ยวกับต้นกล้วยนั่นคือมันไม่มีแก่น จะเป็นต้นกล้วยชนิดไหนเลย เมื่อผ่าไฟลอกออกไปในที่สุดมันไม่พบแก่นต้นกล้วย นี่ เป็นการสอนให้รู้ว่า ไอ้ธรรมชาติ ที่เป็นสังขารหรือสังขตธรรมทั้งหลายนี่ ไม่มีความเป็นตัวตนที่แท้จริง ไปปอกข้าวปอกข้าวปอกข้าวก็จะพบธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุอากาศธาตุวิญญาณธาตุอะไรต่างๆมากมายหลายสิบธาตุไม่มีตัวตนอันแท้จริง แต่บุคคลไม่อาจจะรู้สึกว่าไม่มีตัวตนอันแท้จริงรู้สึกว่ามีตัวตนเสมอตัวกูของกูตัวเราของเราอยู่อย่างนี้เสมอ ให้ให้ทำความรู้สึก ให้เกิดขึ้นเหมือนกับเมื่อเราผ่าต้นกล้วย หรือปอกต้นกล้วยเข้าไปเป็นชั้นชั้นชั้นก็ไม่พบแก่นแข็ง แล้วคนก็มักจะ ไปหา แก่น ที่สิ่งที่ไม่มีแก่น คือไม่ฉลาดนั่นเองจึงไม่รู้จักไปหาแก่นที่ไม้ที่มีแก่นแล้วก็ไปหาแก่นที่ต้นกล้วย มี คำกล่าวซึ่งพระสาวกท่านตักเตือนกันเองเช่นพระอานนท์ สนทนากับพระอุทายี เมื่อภิกษุพิจารณาค้นหาอัตตา หรืออัตตนิยา ในผัสสายตนะทั้งหลายก็ไม่พบ อัตตาหรืออัตตนิยาเลย ผัสสายตนะทั้งหลายก็คือว่า สิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งผัสสะ เช่นตาหูจมูกลิ้นกายใจในภายในเราเนี่ยเป็นที่ตั้งแห่งผัสสะก็เรียกผัสสายตนะหก ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ข้างนอกอีกหกอย่างนั้นก็เป็นที่ตั้งแห่งผัสสะเหมือนกันสำหรับข้างนอกมันก็เรียกผัสสายตนะอีกหก ที่โลกนี้มันไม่มีอะไรมากไปกว่าสองหกนี่ หกข้างในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจหกข้างนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งโลกไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ นี่เรียกผัสสายตนะ ในสิบสองอย่างนี้ เอามาปอกดู จะไม่พบแก่นคือตัวตนหรือของตน ผัสสายตนะทั้งหลายไม่มี แก่น ที่ควรจะถือว่าเป็นตัวตนหรือเป็นของตน แล้วก็กล่าวต่อไปว่า เมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดๆในโลก โลกไม่มีอะไรมากไปกว่าผัสสายตนะสิบสองอย่างนี้ แล้วคนทุกอย่างทุกอย่างแต่ละอย่างละอย่างไม่มีแก่นไม่พบอัตตา ก็เมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ปรากฏชัดอยู่อย่างนี้เขาก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดๆในโลกว่าเป็นตัวตนหรือของตน เมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นก็ไม่วิ่งไปวิ่งมาคือไม่เที่ยวหาด้วยตัณหาไม่มีตัณหาซึ่งเป็นเหตุให้เที่ยววิ่งหา เมื่อไม่วิ่งไปวิ่งมาก็ปรินิพพาน เมื่อนั้นก็รู้ชัดว่าชาติชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์จบแล้วกิจที่ควรจะทำทำเสร็จแล้ว กิจของมนุษย์ที่จะต้องทำให้สูงยิ่งขึ้นไปกว่านี้ไม่มีแล้ว เนี่ยเพราะเหตุที่เขารู้ว่ามันไม่มีแก่น มันเหมือนกับต้นกล้วยที่ไม่มีแก่น สังขารทั้งหลายข้างในก็ดีข้างนอกก็ดีแบ่งออกเป็นกี่อย่างก็ดีล้วนแต่ไม่มีแก่นสักส่วนเดียว เมื่อเราผ่าต้นกล้วยดูได้มีความรู้สึกอย่างไรก็ขอให้มีความรู้สึกอย่างนั้น ต่อสิ่งที่เรียกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ส่วนสำคัญก็กลัวว่าจะไปเอาเรื่องใจนะครับเป็นตัวตนขึ้นมา หรือว่าที่มันเป็น อย่าง โง่มากๆถ้าตาเห็นอะไรก็ตาเป็นตัวตนหูได้ยินอะไรก็หูเป็นตัวตน จมูกได้กลิ่นอะไรก็จมูกเป็นตัวตนนี่มันยิ่ง โง่มาก แต่มันก็มีส่วนที่เรียกว่าใจนะที่ทำให้เข้าใจยาก มันรู้สึกคิดนึกอะไรได้ก็จะมักถูกถือเอาใจเนี่ยว่าเป็นตัวตน แต่อย่าลืมว่าใจนั้นก็อยู่ในผัสสายตนะด้วยเหมือนกันเพราะนั้นจึงไม่มีตัวตน นี่กะทลิแปลว่าต้นกล้วย มันให้บทเรียนสองข้อ คือว่าอย่าออกลูก เพื่อฆ่าตัวเองเหมือนกูนะโว้ย แล้วก็ว่าอย่า ไปเห็นสิ่งที่ไม่มีแก่นว่ามีแก่นนะโว้ย